พยานคะพยานนับถือศาสนาใดคะ
ศาสนาพุทธครับ
อ่านหนังสือได้ไหมคะ
ได้ครับ
พยานพนมมือขึ้นนะคะแล้วก็
ข้าพเจ้าขอสาบานต่อพระแก้วมรกต เจ้าพ่อหลักเมือง พระธาตุภูเพกพระธาตุเชิงชุมพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาล ด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้นหากข้าพเจ้าเอาความเท็จมากล่าวแม้แต่น้อยขอภยันตรายและความวิบัติทั้งปวงจงมาเกิดแก่ข้าพเจ้า และ
คนที่คุยโทรศัพท์ ออกไปนอกห้องพิจารณาด้วยเนื่องจากรบกวนการพิจารณาครับ ไม่งั้นถือว่าละเมิดอำนาจศาลนะครับ
ขอภยันตรายและความวิบัติทั้งปวงจงมาเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยครับหากข้าพเจ้ากล่าวความจริงต่อศาลขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ
พยานชื่อนามสกุลอะไร
ชื่อสมเจตสุวรรณไตรครับ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบแปดปีครับ
ประกอบอาชีพอะไร
รับจ้างทั่วไปครับ
พักอาศัยอยู่ที่ไหน
อยู่ บ้านเลขที่สามสิบหมู่สิบเอ็ด ถนนนิตโย ตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ
เชิญอัยการ
สวัสดีค่ะพยาน
สวัสดีครับ
พยานคะ พยานพักอาศัยที่พักอาศัยนะคะ
ครับ
พยานเป็นบ้านของใครคะ
เป็นบ้านของคุณวันครับ
คุณไพวัน
ใช่
ผู้เสียหายที่หนึ่งนะคะ
ครับ
พยานคะ วันเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยในพยานเกี่ยวข้องยังไงกับคดีนี้คะ
ก็เป็นผู้เสียหายคดีทำร้ายร่างกาย
คือ
คือ
คือเราโดน
ใช่ครับโดนทำร้ายร่างกายโดยจำเลยครับ
พยานวันที่เกิดเหตุอะค่ะเป็นวันที่เท่าไหร่คะ
เป็น วันที่ห้ามกราคมครับ เป็นช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆเกือบเกือบสามทุ่ม
สองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆนะคะ พยานครับ ขณะเกิดเหตุเนี่ยพยานอยู่ที่ไหน
อ๋อตอนนั้น นอนอยู่บนเตียงครับ
นอนอยู่นะคะ
ใช่ครับ
พยานนอนอยู่แล้ว มีอะไรเกิดขึ้นอีก
ก็ตอนนั้นก็นอนอยู่บนเตียงข้างบนลานนะครับ
บนร้านนะคะ
บนลานใช่ครับคือบ้านมีสองชั้นแล้วก็อยู่ชั้นบนข้างล่างเปิดเป็นลานแล้วทีนี้หลับอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงคนมาเอะอะโวยวายแล้วก็มาเคาะประตูเสียงดัง ก็เลยขวัญอ่อนสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ขวัญอ่อน
ใช่
พอเราได้เราได้ยินเสียงแบบเอะอะโวยวายเคาะประตูอะไรเงี้ยเราทำอะไรต่อ
ก็ มาค้นหาสาเหตุว่าใครเป็นคนทำเสียงนี้ ก็เลยลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วก็มาเปิดประตู ก็
เปิดประตูปุ๊บเจออะไร
พบกับจำเลยครับ
จำเลยจำเลยไหนคะ
คนนี้
อ๋อจำเลยตรงนั้นนะคะค่ะพยานคะพอเราเห็นจำเลยแล้วปุ๊บเนี่ย เราทำอะไรต่อ
พอเห็นแล้วตกใจในความหล่อแป๊บนึง เสร็จแล้วก็ ก็ห้ามเขาเขาบอกว่าจะมาหาวัน ผมบอกวันไม่อยู่ เขาบอกไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ใช่จะเข้ามาให้ได้ ผมก็บอกว่า เข้ามาไม่ได้นะ แต่เขาก็ไม่ฟัง เขาก็ ผลักผมออกมาชกผมแล้วก็เข้ามาในบ้านจนได้ แล้วเขาก็พยายามที่จะขึ้นไปชั้นบน ผมก็พยายามห้ามเขา พยายามฉุดรั้งเขาไว้ แต่ก็ฉุดรั้งเขาไว้ไม่อยู่ แล้วเขาก็ไป
คือเราดึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไม่อยู่ แล้วยังไงต่อ
จากนั้น ผมก็วิ่งตามขึ้นไปข้างบนด้วยครับ
เขาขึ้นไปบนบ้าน
ใช่ครับ พอไปถึงบนบ้านแล้ว เขาก็
เราขึ้นไปบนบ้านปุ๊บเราก็จะไอ้จำเลยขึ้นไปบนบ้านปุ๊บเราก็ตามไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อ
เขาก็ไป หาวันครับ ก็มองหาว่าวันอยู่ไหน เขาก็ถามว่าวันอยู่ไหน ผมก็บอกไปแล้วว่า วันไม่อยู่ เขาไม่เชื่อผมเอง เขาก็โมโหแล้วก็ถามว่าเอาแล้วผมเป็นใคร ผมก็บอกว่าผมมันเป็นเป็นสามีวัน
สามี
อืมครับ แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็โกรธเลย แล้วเขาก็ ชกชกชกผมทุบทุบทุบตีตีตี ยังครับ
พอเขาชกเขาตีเนี่ยเรารู้ไหมว่าเขาอะไรตีเขาอะไรทุบเรา
ก็ หลายอย่างนะครับ ได้รู้สึกว่าแบบ มันเจ็บ มันมีของแข็งๆด้วย คิดว่าคงไม่ใช่แค่กำปั้นอย่างเดียว
มีของแข็งๆนะคะ
ใช่
เราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
รู้นะ
ไม่รู้เลย
พอเออ เออเขาทุบแล้วเนี่ยเราเราได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
อ๋อ ปกติ
ตี
ตีผมครับ
ตีใช่ไหมคะตรงนี้นะคะ
ใช่
ด้านด้านด้านซ้ายนะคะค่ะพยานแล้วพอจากจากนั้นนะตอนที่เราโดนทุบไปเนี่ย
ด้านซ้ายครับ
เรามีอะไรเกิดขึ้นต่อ เหตุการณ์เป็นยังไง
อ๋อ หลังจากเขาชกจนรู้สึกว่าจะหนักใจแล้ว น้องหมึกก็เข้ามาช่วยผมครับ
คือหมึกเข้ามาช่วย
หมึกเข้ามาช่วยครับ มาช่วยแผงออกไปครับมากันออกไป
หมึกที่เป็นลูกจ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นลูกจ้าง
อยู่ในร้าน
ใช่ครับ มาดึงตัวออกไป แล้ว ก็รู้สึกว่าคุณวันจะเข้ามาพอดีครับ พร้อมกับตำรวจ แล้วก็มาล็อกตัวจำเลยออกไป ก็
พอตำรวจมาจับตัวจำเลยไปแล้วเนี่ย
ครับ
พยานไปไหนต่อเนี่ย
อ๋อ ก็บาดเจ็บครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหนคะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สกลนคร ครับผม
พยานคะพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยหมอเขาให้ทำอะไรว่าเรา หรือหมอเขาทำอะไรเราบ้างผ่าตัดเราไหมหรืออะไรเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์อะไรไหม
อ๋อ ครับ หมอสั่งให้ผมขึ้นเตียงครับ
แล้ว
แล้วก็เย็บสี่เข็ม
เย็บสี่เข็มนะคะเย็บศพ
เย็บศพครับ ใช่ครับ เจ็บมาก
พยานคะ พอ พอทำแผลเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ที่โรงพยาบาล พยานไปกับใครนะ ไปกับใครไหม
ไปโรงไปโรงพยาบาลไปคนเดียวครับก็ก็เรียกแท็กซี่แล้วก็ไปโรงพยาบาล ครับผม พอเสร็จแล้วก็จำเป็นจะต้องไปสถานีตำรวจ
ไปสถานีตำรวจ
ใช่ครับ
พยานคะแล้วพอไปถึงสถานีตำรวจแล้วเนี่ย พยานเจอใคร
ไปถึงก็เจอกับคุณวันครับแล้วก็เจอกับ จำเลย
เจอจำเลย
ครับแล้วก็ตำรวจเต็มเลย
พยานคะแล้วพอไปถึงโรงไปไปถึงสถานีตำรวจแล้วเนี่ย
โรงพัก
ตำรวจเขาให้เราทำอะไรบ้าง
อ๋อ
หรือเราทำอะไร
ก็ ผมก็ไปแจ้งความครับแจ้งความบอกว่าจำเลยทำร้ายร่างกาย หลังจากนั้น ตำรวจเขาก็ ให้ผมเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ โดยละเอียดให้เขาฟังแล้วเขาก็จดใส่ในสมุดเล่มใหญ่ๆเล่มหนึ่งครับ พอเขียนเสร็จแล้วก็ให้ผมเซ็นที่ท้ายสมุด
พอเราเซ็นเรียบร้อยแล้วตำรวจเขาว่ายังไงไหม
เขาบอกว่าวันที่เจ็ดมาอีกทีนะ
วันที่เจ็ดเจ็ด
มาใช่ครับมาสอบปากคำเพิ่มเติมเดือนเดียวกันครับเดือนมกราคม
เดือนไหนคะ เดือนมกรา อ่าวันที่เจ็ดเรามาไหม
มาครับ
มาใช่ไหมคะแล้วยังไงต่อเขาให้ทำอะไร
ก็ เขาก็สอบถามผมเพิ่มเติมครับแล้วก็ให้ แล้วเขาก็เขียนในใบ สีขาวๆครับกระดาษสีขาวๆแผ่นแล้วก็ให้ผมเซ็นข้างล่าง อย่าง
ให้เซ็น
ใช่ครับ
พยานคะ ที่ตำรวจเขาให้เซ็นเนี่ย เป็นเอกสารใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับใช่
อันนี้เราเซ็นพยานนะคะ
ใช่ครับ
นะคะขออนุญาตเซ็น
ทนายโจทก์ร่วมมีอะไรจะถามไหม
พยานเกี่ยวข้องยังไงกับจำเลยคะมีความสัมพันธ์กัน
ก็ ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยครับผมก็เคยเห็นหน้าบ้างบางครั้งแต่ว่าแทบจะจำไม่ได้ก็ไม่คุ้น มีความสัมพันธ์
มีความสัมพันธ์กัน แล้วพยานกับจำเลยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มีผมไม่เคยมีเรื่องชกต่อยกับใครเป็นคนดี ก็ ไม่มี
ทนายจำเลยมีอะไรจะถามไหม เชิญ
ผมจะถามพยานนะครับว่า วันเกิดเหตุนะครับ วันเกิดเหตุนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงครับ
เป็นตอนกลางคืนครับเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆเกือบสามทุ่ม
แล้วเรารู้ได้ไงว่าในช่วงเวลานั้นนะเป็นเวลาสองทุ่มกว่าใกล้ๆจะสามทุ่มเนี่ย
อ๋อที่รู้เพราะว่าอย่างนี้ครับคือปกติอะร้านจะ ปิดเวลาสองทุ่มครับแล้วทีนี้วันนั้นอ่ะวันเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ปิดร้านแล้วแล้วก็อาบน้ำเข้านอน
สรุปว่าเราปิดร้านขึ้นไปแล้วประมาณสองทุ่มนะ
ใช่ก็คิดว่ามันน่าจะไม่คลาดเคลื่อนมาก
ไม่ขาดเคลื่อนนะแล้วที่ตัวจำเลยบอกท่านอัยการว่าตอนขณะนั้นน่ะได้หลับอยู่ ตัวจำเลยตัวตัวพยานมีสติสัมปชัญญะไหมในช่วงนั้น
อ๋อก็มีครับยังมีอยู่พอมีเพราะว่าไม่ได้หลับสนิทครับกำลังแบบ เคลิ้มๆแต่
แต่รู้ว่าเวลาประมาณใกล้ๆสามทุ่มนะ
ก็คิดว่าต้องเป็นเวลา
แต่ตัวจำเลยนั้นไอ้ตัวพยานนั้นน่ะไม่ได้ดูนาฬิกานะคิดว่าเฉยๆนะ ใน เหตุการณ์ในวันนั้นน่ะ ที่ตัวพยานเนี่ยได้ให้การกับท่านอัยการว่า บอกบอกตัวตัวจำเลยว่า เขามาแย่งแฟนผมเนี่ยไอ้คำด่าคำเนี้ย พยานคิดว่าพยานด่าว่าไงแถวนี้
ก็ ก็ช่วงนั้นมัน มันก็สับสนหลายอย่างก็พูดพูดไปหลายอย่างแต่จับใจความได้ว่าเขามาแย่งแฟน
สรุปว่า ตัวพยานนั้นจำได้คร่าวๆว่าเขามาแย่งแฟนผมแต่รายละเอียดลึกๆข้างในแล้วจำไม่ค่อยได้แล้วนะ
ใช่
แล้ว ขณะเกิดเหตุเนี่ยมีใครเห็นเหตุการณ์บ้างไหม
ตอนเกิดเหตุนะครับ
ครับ
ก็ ตอนนั้น มีผมกับจำเลยอยู่ด้วยกันสองคน
มีแค่สองคนนะ
ใช่
อ่าแสดงว่า
มีน้องหนุ่มมาตามมา
อ๋อคือน้องหนุ่มนี่คือตัว ลูกจ้างในร้านนะเขาเข้ามาทีหลัง
ใช่
พอเข้ามาทีหลังเขาก็ไม่รู้เหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มนะ
อันนี้ก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะว่าตัวลูกจ้างนั้นนะเขารู้เหตุการณ์หรือเปล่า แต่ที่เรารู้ว่ามีรู้กันแค่สองคน
ใช่
ซึ่งเป็นตัวพยานกับตัวจำเลยนะ ซึ่ง ตัวพยานเนี่ยก็ได้ให้ปากคำกับท่าน พนักงานตำรวจ
ใช่
อ่าแล้วตอนตอนนั้นอ่ะอ่าตอนที่พยานได้มาเปิดประตูเนี่ยนะเปิดประตูให้กับตัวจำเลยเนี่ยพยานเห็นไหมว่าอ่าจำเลยเนี่ยมีอาวุธพกอาวุธติดตัวมาด้วยไหมมีไหม
ก็ถ้าดูที่มือก็ไม่มีอะไร มีมีดอกไม้อยู่สองดอก
อ๋อแสดงว่ามีดอกไม้นะไม่ได้มีอาวุธอะไรเข้ามาหาเราไม่ได้มีเจตนาจะมาทำร้ายเราก่อนนะ
ก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็พูดลำบาก
อ๋อไม่แน่ใจแล้วที่ตัวพยานเนี่ย บอกว่าเอ่อไม่ทราบว่า จำเลยเนี่ยใช้อาวุธของแข็งหรือวัตถุอื่นใดหรือสิ่งประการใดก็แล้วแต่มาทำร้ายเราเนี่ยทำให้เราบาดเจ็บเนี่ย เราไม่รู้ใช่ไหมว่าจำเลยใช้อะไร ในการทำร้ายเรา
ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือคิดว่าน่าจะเป็น น่าจะไม่ใช่แค่กำปั้นเพราะว่าถ้ากำปั้นคงไม่ทำให้
สรุปว่าสรุปว่าตัวพยานคิดว่าไม่ใช่กำปั้นนะเป็นเป็นการคิดว่าไม่ใช่กำปั้นของตัวพยานอย่างเดียวนะ คือเราไม่รู้ว่าคืออะไร พยานแล้วมีสาเหตุโกรธเคืองกับตัวจำเลยมาก่อนไหม
ไม่มีเลยครับไม่รู้จักกัน
ท่านอัยการมีอะไรจะถามไหม ทนายโจทก์ร่วมครับ
อัยการมีพยานอยู่ไหมครับ
ค่ะ จากเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งในความเป็นจริงในกระบวนการพิจารณาในศาลนะคะเมื่อ ศาลเมื่อเมื่อมีการสืบพยานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะศาลเนี่ยก็จะต้องอ่านคำให้การที่พยานได้นำมาเบิกความให้พยานฟังนะคะซึ่งศาลก็จะมีการถามพยานว่าคำคำเบิกความของพยานเนี่ยเป็นจริงอย่างที่ศาลอ่าน อ่านให้ฟังหรือเปล่าถ้ามีผิดพลาดตรงไหนก็จะมีการท้วงติงตรงนั้นเสร็จจากตรงเสร็จจากที่ท่านที่ศาลเนี่ยได้อ่านให้ฟังเสร็จแล้วนะคะก็จะมีการให้พยานลงชื่อแล้วก็ลงทั้งโจทก์และจำเลยได้ลงชื่อด้วยค่ะก็จะ จบกระบวนการสืบพยานในปากนี้นะคะซึ่งความเป็นจริงแล้วจะต้องมีในทุกๆปากนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยเวลาของเราไม่พอก็ต้องของดส่วนตรงนี้ไปนะคะขอบคุณค่ะ